เอานักเรียนทุกคนวันนี้เรามีการสอบฟิสิกส์นะคะ
ฮะ งวดนี้ไม่รู้จะสอบได้เปล่าทบทวนก็ไม่ได้ทบทวนอ่านก็ไม่ได้อ่านทำไม่ได้แน่เลยทำยังไงดีอะ ไปให้ตุ่มช่วยดีกว่า
พีจะดึงเราทำไมเนี่ยเราเจ็บ
แค่จะขอช่วยอะไรหน่อยพรุ่งนี้มีสอบฟิสิกส์
ช่วยอะไร
ช่วยส่งกระดาษคำตอบให้เราด้วย
นี่พีจะบ้าเหรอจะให้เราไปทำแบบนั้นน่ะบ้าหรือเปล่า
ก็ไม่ได้บ้าหรอกแต่ถ้าทำให้ก็อาจจะมีเงินตอบแทนสักนิดนิดหน่อยหน่อย
เหรอ
ว่าไง ตกลงเปล่า
อืม แต่ว่ามันก็ต้องคิดหน่อยไหมอ่ะมันเสี่ยงนะ
ก็ไม่เป็นไรเพราะไม่มีใครเห็นหรอก
เท่าไหร่
จะเอากี่บาท
ตกลง
แกแกเห็นไหมพวกยังไม่ลอกข้อสอบเลย ใช่เราก็เห็น นั่นแหละเดี๋ยวเราไปกันไป ใช่ไปกันเลย
โอเคค่ะนักเรียนวันนี้ครูจะมาแจ้งผลการสอบวิชาฟิสิกส์นะคะ ที่นักเรียนสอบไปคะแนนเต็ม ยี่สิบ เรามาดูกันว่ามีใครที่สอบผ่านและมีใครที่สอบตกบ้างนะคะ คะแนนเต็ม ยี่สิบ สอบผ่านต้องเท่าไหร่คะ
สิบค่ะ
สิบคะแนนใช่โอเคนะคะอ่าปาริชัด ยี่สิบ เต็มค่ะ นัชริยา สิบแปด อัชรา สิบเก้า คณิษฐา สิบเจ็ด ค่ะ สุดท้าย Narongrit ได้ ห้า คะแนนนะคะ สอบตกก็ขอแสดงความเสียใจกับ Narongrit ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ดำเนินการแก้ตัวสอบแก้ตัวด้วยนะคะ
มีอะไรอีกพี่
ถ้าไม่เธอทำกับเราแบบนี้
ทำอะไร
แต่ไหนไหนเราว่าเราคุยกันแล้วไง
คุยเรื่องอะไรเราไม่รู้
เรื่องตอนนั้นไงที่เราพูดกันนะ
ตอนไหน
ตอนเมื่อเช้าก่อนก่อนที่จะสอบ
เราพูดอะไรกันอะเราไม่เข้าใจ
จำไม่ได้จริงๆใช่ไหม
อืม
เกิดอะไรขึ้น ฮะ ปาริชัดแล้วโรงเรียนเกิดอะไรขึ้นคะ
ที่หนูเคยบอกอาจารย์นะคะว่าเขา จะทำแบบนั้น
อ่า
จะเอาไงดีเนี่ย จะบอกหรือไม่บอกดี แต่ถ้าเราทำแบบนี้มันก็ผิดดี บอกก็ได้ว่า
เชิญค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
ว่าไงคะ
เอ่ออาจารย์คะที่ว่าสอบฟิสิกส์อะค่ะหนูมีเรื่องจะมาบอก
ยังไงเอ่ย
ก็คือว่า Narongrit เขามาขอให้หนูบอกคำตอบกับเขาค่ะซึ่งหนูคิดว่ามันไม่ถูกต้องก็เลยมาปรึกษาอาจารย์
ใช่มันเป็นการทุจริตเนาะอ่าทีนี้ก็ให้เรา เล่นไปตาม ที่เขาต้องการก่อนก็คือเขาอยากจะให้เราเนี่ยสอบคำตอบให้เขาเราก็สอบคำตอบให้เขาไปแต่ว่าคำตอบนั้นเป็นคำตอบที่ผิดเออสอบคำผิดคำตอบผิดให้เขาไปเนาะแล้วก็เดี๋ยววันศุกร์คาบของครูเดี๋ยวครูจะจัดการเอง
มันจะไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
อ๋อไม่มีปัญหาค่ะ โอเคค่ะจ้าจ้า
คุณอาจารย์นะคะหนูอึดอัดใจมากเลยค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวครูจัดการให้เนาะโอเคค่ะ ไม่ได้นะคะสิ่งที่เราทำคือการทุจริตนะคะเออการทุจริตในการสอบเนี่ยถือเป็นเรื่องร้ายแรงมากเพราะว่าถือว่าเราเนี่ยเอาเปรียบคนอื่นแต่ตอนนี้เรามาโวยวายปาริชัดเพราะว่าปาริชัดเนี่ยไม่เล่นด้วยกับเราถ้าทำแบบนี้ไม่ไม่โอเคเลยนะคะเดี๋ยวต้องไปพบฝ่ายปกครองนะคะเออเรื่องนี้ต้องพบฝ่ายปกครอง ตามครูไปนะ
ดึงมาทำไมเนี่ย มันสะท้อน